ลูกน้องอาจารย์จ้างนั่งอยู่นี่เอง <laughs> เออรู้จักกันด้วยคนบ้านเดียวกัน เออ อะไรอะไรที่อะไร
ครับต้องรีบปล่อยเนาะอย่าช้าครับ
เออ
ลื่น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 เร็วเร็ว
คน เออคน
ลื่นๆนี่ให้ให้เร็วๆเร็วๆอย่าช้าเอออ่ะ
คนคนสุรินทร์ไม่กินสุราเรียกว่าเทวดาสุรินทร์ คนสุรินทร์ถ้ากินสุรา
ออก มาแล้วจ้า
หามาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับคู่ชิงชนะเลิศในประเภทสามสิบไปผายครับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดังเรือดีจากเมืองมังกรจากเมืองมังกรนครสวรรค์ครับฉัตรชัยฉัตรชัยอยู่ร่องน้ำแดงแต่ว่าเรือดังเรือดีจากเมืองน้ำตาลหวานเพชรบุรีในนามว่าหงทองคนสวยเมืองเพชรหงทองคนสวยเมืองเพชรล่องน้ำน้ำเงินบางกระโดดเปิดในผายไล่บนไล่บีไล่ขยี้ไล่กอดคอกันมากอดได้จะแซงได้หรือไม่ได้
กอดเอาไว้กอดได้จะแซงได้หรือไม่ได้ร่องน้ำสีแดงในน้ำฉัดเอ้ยฉัดใจฉัดใจร่องน้ำสีแดงคนสวยเมืองเพชรคนสวยเมืองเพชรร่องน้ำน้ำเงินตามสายตาคนสวยเริ่มจะไปแรงแซงหนีอยู่ฉัดใจเริ่มจะกอดเอาไว้ฉัดใจจะกอดได้หรือไม่ได้
หงทองคนสวยเมืองเพชรสิงห์สยามสิงห์ประทุมล่องน้ำน้ำเงินบอกว่าพายนำมาแบบนี้พายนำมาแบบนี้สอทอฉัตรชัยน่าจะสายหน้าบอกว่าเฮ้ยน่าจะไม่ไหวซะแล้วละเว้ยไม่ไหวแล้วละเว้ยปล่อยให้หงทองคนสวยเมืองเพชรสิงห์สยามสิงห์ปทุมหนีเข้า
เต้นใช่
ชัย
ครับผลการตัดสิน ร่องน้ำน้ำเงิน หงทองคนสวยเมืองเพชรเป็นฝ่ายชนะครับ ร่องน้ำน้ำเงินหงทองคนสวยเมืองเพชรเป็นฝ่ายชนะครับ
ใครเห็นบทสายชนบ้างไหม
เรือบ้านผม
เออใครเห็นบทสายชนบ้างไหม
ไม่เห็น
มันมาเกินคาดเนี่ย
ก็บอกสั่งไปแล้วถ้านำหน้าเขามากเกินไปให้โนมั้ง
ไอ้ ไอ้ละนาดกันแล้วดูตีล้ำหน้าล้ำตาเหลือเกิน
ออกหน้าออก
ครับ
ออก
หน้า
เจ้าแม่ประดูทองครับเข้าเทียบทุนเลยครับกับสิงห์ปทุมครับและจะต่อด้วย
หน้าออกตา